นั่น เบิ่งเบิ่งลมเบิด ลมเบิดมึงสิลงใส่ต้นไม้บ่เนาะเนาะ ปล่อยให้ลงเองมึง มึงสิลงใส่ต้นไม้บ่ เนี่ยต้นไม้ ไฟก็อ่อนแล้วเอาเอา ลงใส่ต้นยูคาบ่ นะเห็น ถ่านก็อ่อน เอาลงต้นยูคาบ่เนาะ สิไปดึงเสือกไปบ่ทันแล้ว เวบ เวบ เอาเอา พอดีก็ต้นยูคาบ่ เอา เอา มับ มับ มับเออข้างหันพอดี มันยางไปเบิ่งบัด ข้างต้นไม้พอดีเลย ลมยามมื้อเช้าจังได้จังเบิด ว่าท่านหกโมงเช้าเลยลมเบิดแล้ว ว่าสิปล่อยให้เอาลงจัก เจ็ดแปดโมงเช้าวะ เออลมเบิดแท้ ห่านอ่อน ข้างต้นไม้ต่ำๆดอก โอ้วัดเสือกผิด ไปหน่อยหนึง กาเสือกผิดว่าสิให้ลงให้หน้าให้นี่ ไปทางนั้นบ่ได้ ย่านมีแตน ต้องขึ้นแถวนี้ อึ๊บ บ้า ลงใส่อุ้มนี่พอดี เออ สร้างบ่ถึก ต้นยูคาสูงๆเท่าล่ะ โอ้ยช่องว่างพอดี ลงใส่กลางนี่พอดีเนี่ย เพื่อต้นยูคา ต้นยูคาต้นบักใหญ่ สูงสูง ต้นยูคา เพื่อ เอ้ยเพื่อต้นยูคา นี่ก็ต้นยูคา นี่ก็ต้นยูคา ลงมาเลือกลงใส่อุ้มตุ่มต่ำ อุ้มนี่ก็สูง ดึงลงได้ป่ะเนี่ย อึ๊บเอ้ย ดึงมาได้ป่ะสายไฟจะขาดป่ะ อึ๊บอืดนานลงแล้ว ดึงลงมาเลย ดึงลงมาเลยครับ นะ อยากจะ ไฟของใหม่ มันไฟของใหม่ละขาดเลย อ้าว ว่าสิไปเอาลง เลยบ่ทันได้หอดวาวเลย ลงก่อน นะ เออ ว่ามันล้มสิทอด สวยๆจังสิเอาลงว่าซั่น มาก็พอมา มาถากินไก่เพิ่นนะ อ่ะจบไปซ้ำนี่คลิปเนี่ย วันอาทิตย์ที่สาม มีนา ได้สอดแจ้งน้ำมูอยู่ แต่ว่าสอดแจ้งลงเอง จบไปซ้ำนี่คลิปนี้คลิปหน้าพอกันไหม